สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับครูอุ้มเช่นเคยในรายวิชาภาษาไทยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆเราก็ยังคงอยู่ในรูปแบบการเรียนการสอนแบบคลิปวิดีโอนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ยังมีอัตราการเพิ่มขึ้นของผู้ติดเชื้อที่ยังสูงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นโรงเรียนก็เลยไม่สามารถที่จะเปิดทำการเรียนการสอนให้พวกเรานะคะ มาเรียนกับคุณครูได้ที่โรงเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ยังคงเรียนกันในรูปแบบแบบนี้กันต่อไปนะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องที่เราเคยได้เรียนไปแล้วนะคะ เด็กๆ ซึ่งก็เป็นเรื่องแรกเลยที่เราเคยได้เรียนไปนั่นก็คือเรื่องของคำนามนะคะ แต่ที่คุณครูให้นักเรียนกลับมาทบทวนเรื่องนี้นะคะ เพราะว่า ในช่วงแรกนะคะ คุณครูได้สอนเรื่องนี้แล้วก็ให้นักเรียนทำงานลงในสมุด ซึ่งเรายังไม่ค่อยได้ทำงานลงในแบบฝึกหัดเลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะก็เป็นหน้าตาของแบบฝึกหัดนักเรียนของนักเรียนชั้นป .หก นะคะ นักเรียนก็จะต้องมาทำงานกันในแบบฝึกหัดบ้างนะคะอ่านเพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้คุณครูก็เลยจะมาทบทวนในเรื่องของคำนาม ซึ่งก็เป็นเรื่องที่อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งของนักเรียนชั้นป .หก นะคะ เสร็จแล้วทีนี้พอเรียนจบเดี๋ยวเราก็จะมาคุณครูก็จะมาสั่งภาระงานให้กับนักเรียนในท้ายคลิปนะคะ ว่านักเรียนจะต้องทำอะไรในเรื่องนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทบทวนเรื่องคำนามกันเลยค่ะ เราก็มาเริ่มเรียนเรื่องคำนามกันเลยนะคะ เด็กๆอาจจะได้เรียนได้ทบทวนกับครูไปแล้วนะคะ ประมาณ สองสาม รอบในส่วนของเรื่องคำนามนะคะ แต่เรายังไม่ได้ลองทำในแบบฝึกหัดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มาทวนกันอีกรอบ นักเรียนนะคะ จะได้มีความรู้ที่จะนำความรู้ไปใช้ในการทำแบบฝึกหัดอีกนะคะ เด็กๆอ่าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรู้จักคำนามกันอีกสักรอบเลยค่ะ คำนามนะคะก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อของคน ของสัตว์ ของพืช สิ่งของสถานที่ สภาพอาการหรือว่าลักษณะ ทั้งที่เป็นสิ่งมีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิตนะคะ และทั้งที่เป็นรูปธรรมแล้วก็นามธรรมค่ะเด็กๆอ่ะเราก็มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ เช่นบอกว่าแม่ทำกับข้าวนะคะคำที่เป็นคำนามก็จะมีคำว่าแม่นะคะ แล้วก็คำว่ากับข้าวนะคะ ซึ่งก็เป็น อ่าหรือว่าพี่สาวคุยโทรศัพท์นะคะ พี่สาวก็คือใช้เรียกชื่อของผู้หญิงที่เราเห็นในภาพนะคะ คุยเป็นคำกริยานะคะ ส่วนโทรศัพท์ก็เป็นชื่อเรียกสิ่งของนะคะ เราก็เลยเรียกนี้ว่าคำนามค่ะ มาดูกันอีกสักสองตัวอย่างนะคะ ประโยคแรกบอกว่าคุณหมอรักษาคนไข้นะคะ คุณหมอก็คือชื่อที่ใช้เรียกอาชีพที่รัก รักษาคนป่วยคนไข้นะคะ ส่วนคนไข้ก็คือคนที่ไม่สบายหรือต้องการที่จะมาหาหมอให้คุณหมอรักษาหรือว่าวินิจฉัยอาการให้นะคะ ก็เป็นชื่อเรียก ซึ่งเราก็จะเรียกว่าคำนามนะคะ หรือว่าประโยคนี้บอกว่าคุณครูสอนหนังสือนะคะ คุณครูก็เป็นชื่อเรียกอาชีพของคนในภาพที่นักเรียนได้เห็นเลยนะคะ แล้วก็หนังสือก็เป็นชื่อเรียกสิ่งของนะคะ เด็กๆซึ่งถ้าเด็กนักเรียนชั้นป .หก จำได้นะคะ ไม่ใช่จำได้นะคะ ต้องจำให้ได้นะคะ ก็คือชนิดของคำนามนะคะ นักเรียนต้องแยกให้ได้แล้วนะคะ ว่าคำนามแต่ละแบบที่เอ่ยออกมาเป็นคำนามแบบไหนนะคะ สำหรับชนิดของคำนามนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น ห้า ชนิดด้วยกัน ดังนี้นะคะ เด็กๆ หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสามายนาม หรือว่าคำนามทั่วไปไม่ชี้เฉพาะนั่นเอง สองนะคะ ก็จะเป็นวิสามายนาม หรือว่าคำนามชี้เฉพาะสาม คำสมุหนาม สี่ คำลักษณนาม และ ห้า คำอาการนาม คำนามชนิดต่างๆเหล่านี้เราก็เคยได้เรียนไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาทบทวนกันอีกสักรอบนะคะ ว่าแต่ละชนิดเป็นอย่างไร เราก็มาเริ่มกันที่คำสามายนามนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่านามทั่วไปนั่นเอง อ่า เด็กๆคุ้นๆกันหรือเปล่า นามทั่วไปยังไง นามทั่วไปหรือคำสามายนามนะคะ ก็คือคำที่เป็นคำที่เป็นชื่อทั่วๆไปอะค่ะเด็กๆ เป็นคำเรียกสิ่งต่างๆ โดยที่เราไม่ได้เจาะจง ไม่ได้ชี้เฉพาะว่าเป็นสิ่งไหนนะคะ ตัวอย่างเช่นกระรอกนะคะ กระรอกก็มีหลายตัวใช่ไหมคะ เราก็ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นกระรอกตัวไหน ผีเสื้อ คน สุนัข ต้นไม้ บ้าน หนังสือ ปากกา อ่ะ เหล่านี้ที่คุณครูได้กล่าวมานะคะ ล้วนเป็นคำสามายนาม หรือว่าเป็นคำนามทั่วไปทั้งสิ้นค่ะ คำนามทั่วไปก็คือจะ อ่า ทำให้เรา อ่า เข้าใจความหมายกว้าง ต่อมาก็จะเป็นวิสามายนาม หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าคำนามเฉพาะ ก็คือคำนามที่ใช้เรียกชื่อเฉพาะของคน สัตว์ สถานที่ เป็นคำที่ว่าใช้เรียกเจาะจงลงไปว่าเป็นใครหรือว่าเป็นสิ่งใดนะคะ เช่นนะคะ เด็กชายก้องภพ อ่า เราก็จะรู้เลยนะคะ ว่าเด็กผู้ชายคนนี้ชื่อว่าก้องภพ พระอภัยมณี วันจันทร์ จังหวัดเชียงใหม่ พูดง่ายๆก็คือคำวิสามายนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อเฉพาะ เวลาเรียกแล้วเราก็จะรู้เลยว่าเป็นใครหรือเป็นที่ไหน ต่อมาก็จะเป็นคำสมุหนามนะคะ คือคำที่ทำหน้าที่แสดงหมวดหมู่ของคำนามทั่วไปและคำนามเฉพาะ เช่น ฝูงมด กอไผ่ บริษัท อ่า เหล่านี้ที่ครูกล่าวมานะคะ ก็จะแสดงให้เห็นถึงลักษณะของหมวดหมู่ หรือว่าแสดงให้เห็นถึงจำนวนที่มีมากกว่าหนึ่งนะคะ เด็กๆที่มีแบบรวมกันเยอะๆ เป็นฝูง เป็นคณะอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะเรียกว่าสมุหนามค่ะ ต่อมาก็เป็นลักษณะนามนะคะ ลักษณะนามก็เป็นคำนามที่บอกลักษณะของคำนาม เพื่อแสดงรูปลักษณะขนาดปริมาณของคำนามนั้นๆให้ชัดเจนค่ะ ตัวอย่างเช่นบ้านหนึ่งหลังนะคะ คำว่าหลังก็จะเป็นคำลักษณะนามของคำนามคือคำว่าบ้าน โต๊ะหนึ่งตัว คำว่าตัวนะคะ ก็จะเป็นคำลักษณะนามของคำนามที่เรียกว่าโต๊ะนั่นเองนะคะ คำว่าหลังหรือว่าคำว่าตัวนะคะ เราก็จะเรียกว่าเป็นคำลักษณะนามนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะก็เป็นอาการนาม อาการนามก็คือคำนามที่เป็นชื่อกริยาอาการ เป็นสิ่งที่เป็นนามธรรม ไม่มีรูปร่าง มักมีคำว่าการ แล้วก็คำว่าความนำหน้า จำได้ไหมคะว่าต้องมีคำว่าการหรือว่าคำว่าความนะคะ คุณครูเคยบอกไปแล้วนะคะ นำหน้าคำกริยานะคะ ตัวอย่างเช่นการกินนะคะ การเดิน การพูด การอ่าน การเขียน ความรัก ความดี ความคิด ความฝันนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นนามธรรมนะคะ คือเราไม่สามารถที่จะจับต้องได้นะคะ แต่ว่าเราแล้วก็ทีนี้นะคะ พอเราเอาคำว่าการหรือว่าคำว่าความนะคะ มาไว้ข้างหน้าคำกริยาเหล่านี้นะคะ คำเหล่านี้ก็จะกลายเป็นคำอาการนามทันทีค่ะ คุณครูนะคะก็กลัวว่านักเรียนจะสับสนนะคะ ระหว่างคำสมุหนามกับคำลักษณะนามนะคะ วันนี้คุณครูก็เลยมีข้อสังเกตนะคะ มาฝากให้นักเรียนได้คิดได้แยกแยะนะคะ ว่าคำไหนเป็นคำนามหรือว่าคำไหนเป็นคำสมุหนามนะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ ฉันเห็นฝูงควายหนึ่งฝูงกำลังกินหญ้าอยู่กลางทุ่งนานะคะ นักเรียนดูสิคะว่ามีคำว่าฝูงเหมือนกันเลยอ่า ฝูงสีเขียวกับฝูงสีม่วงนะคะ ที่คุณครูให้นักเรียนที่ทำเป็นสีแยกกันให้นักเรียนดูนะคะ ฝูงควายนะคะ เราก็จะเรียกว่าเป็นคำสมุหนาม ส่วนควายหนึ่งฝูงนะคะ ก็จะเป็นคำลักษณะนาม ก็คือคำว่าฝูงนะคะ ที่เป็นคำลักษณะนามนะคะ ก็จะวางหลังจำนวนนะคะ จำนวนหรือว่าวางหลังคำนามนั้นนะคะ ส่วนคำว่าฝูงที่เป็นคำสมุหนามให้นักเรียนจำไว้ว่าจะอยู่หน้าคำนามเสมอนะคะอ่ะเรามาดูประโยคต่อไปประโยคที่สอง กองมะม่วงกองนี้ซื้อแล้วฉันซื้อแล้วนะคะอ่ะกองแรกนะคะ เป็นกองมะม่วง กองมะม่วงก็ต้องเป็นคำสมุหนามนะคะ เพราะว่าคำว่ากองวางหน้าคำว่ามะม่วง ซึ่งมะม่วงนะคะ ก็เป็นคำนาม แต่ คำว่ามะม่วงกองนี้ มะม่วงกองนี้นะคะ ก็จะเป็นคำลักษณะนาม เพราะว่าคำว่ากองนะคะ วางอยู่หลังคำนามหรือว่าคำว่ามะม่วงนั่นเองนะคะ สรุปง่ายๆก็คือ สมุหนามวางหน้าคำนาม ลักษณะนามจะวางหลังคำนามหรือจำนวนนั่นเอง เมื่อเราได้รู้จักชนิดของคำนามชนิดต่างๆไปแล้วนะคะ ก็มาดูกันที่หน้าที่ของคำนามกันบ้างค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค อ่า ก็เช่นคำว่าเปียกร้องเพลงนะคะ คำว่าเปียกก็จะเป็นประธานในประโยค ฝนตก ฝนก็จะเป็นประธานในประโยค ตำรวจจับผู้ร้าย คำว่าตำรวจก็จะเป็นประธานในประโยคนี้นะคะ หรือว่า ข้อสอง ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำว่าปลา แมวกินปลา ปลาก็จะเป็นกรรมในประโยคนะคะ เพราะว่าถูกกระทำด้วยการกินโดยแมว หรือว่าพ่อเขียนจดหมาย จดหมายก็จะเป็น อ่า เป็นกรรมในประโยคนะคะ ถูกกระทำโดยพ่อ พ่อเขียนจดหมายนั่นเอง เรามาดูหน้าที่ที่สามค่ะ ทำหน้าที่เป็นส่วนขยายคำนามอื่น อ่า เช่นตัวอย่าง แม่จะพาฉันไปเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ ก็คำว่าเชียงใหม่ก็จะไปขยายคำว่าสวนสัตว์นั่นเองค่ะ หรือว่าซี่ทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็มของคำกริยา พี่เป็นทหารเรือ ยาย่าเป็นดารานะคะ ต่อไปหน้าที่สุดท้ายคือข้อห้านะคะ ทำหน้าที่เป็นคำเรียกขานนะคะ เช่น ผักบุ้งหยิบปากกาให้แม่หน่อยสิ ป้าครับ ขอซื้อมะเขือสองถุงครับ อ่า แล้วชื่อเหล่านี้นะคะ ก็จะจัดเป็นคำเรียกขานนั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องคำนามที่นักเรียนชั้นป .หก นะคะ ได้เรียนรู้ไปนะคะ ไหนคุณครูลองทดสอบความรู้ของนักเรียนดูซิ สมมุติคุณครูยกตัวอย่างคำว่า คำว่า นักเรียน อ่ะ นักเรียนนะคะ นักเรียนคิดว่าคำว่านักเรียนเป็นคำนามแบบไหนคะ ติ๊กตอก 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 เฉลยนะคะ คำว่านักเรียนก็จะเป็นคำสามายนามนั่นเองนะคะ ก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นนักเรียนคนไหนนะคะ เป็นชื่อเรียกทั่วๆไปนะคะ เป็นนักเรียน หรือว่าอ่ะลองดูอีกสักคำสิ คำว่า โรงเรียนบ้านทุ่งค่าย อ่ะ คำว่าโรงเรียนบ้านทุ่งค่ายเป็นคำนามแบบไหนคะ ติ๊กตอก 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 เฉลยนะคะ คำว่าโรงเรียนบ้านทุ่งค่ายนะคะ ก็เป็นคำนาม คำวิสามายนามนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นคำนามเฉพาะเจาะจงนะคะ เจาะจงยังไง เพราะว่าโรงเรียนบ้านทุ่งค่ายนะคะ มีที่เดียวในโลก มีที่เดียวในจังหวัดตรังนะคะ มีสิ่งเดียวนะคะ เราก็จะรู้เลยว่าโรงเรียนบ้านทุ่งค่ายอยู่ที่ไหน อยู่ที่ตำบลทุ่งค่ายนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อมา ถ้าคุณครูบอกว่า ฝูงนกกำลังบิน อ่ะ ฝูงนกกำลังบิน คำว่าฝูงนก ฝูงนกเป็นคำนามแบบไหนคะ อ่า คำว่าฝูงนกก็จะต้องเป็นคำสมุหนามนั่นเอง เพราะว่าอะไร เพราะว่าคำว่าฝูงวางอยู่หน้าคำนามคือคำว่านก เพราะฉะนั้นคำว่าฝูงนกก็จึงจัดว่าเป็นคำสมุหนาม แต่สมมุติถ้าคุณครูบอกว่า นกหนึ่งฝูง นกหนึ่งฝูง คำว่าฝูงวางอยู่หลังจำนวน เพราะฉะนั้นคำว่าฝูงก็จะเป็นคำลักษณะนามนั่นเอง อ่า แล้วถ้าคุณครูบอกว่า ความรักล่ะ อ่ะ ความรัก ความรักนักเรียนจะรู้ไหมคะว่าเป็นคำนามแบบไหน ความรัก อ่า เด็กๆจำได้ไหมคะ ถ้ามีการ มีความ จะกลายเป็นคำอะไรนะคะ คำนามที่บอกกริยาอาการนั่นก็คือคำอาการนามนั่นเองค่ะ อ่า และนี่นะคะ ก็เป็นเรื่องของคำนามนะคะ ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันแล้วค่ะเด็กๆ อ่ะ คุณครูก็ เด็กๆก็เตรียมนะคะ เตรียมแบบฝึกหัดเล่มนี้ เอ้ย ไม่ใช่นะคะ เตรียมแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เป็นเล่มสีชมพูที่มีเด็กผู้หญิงอยู่ข้างหน้านะคะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าห้านะคะ แล้วก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดตั้งแต่หน้าห้า หน้าที่หก หน้าที่เจ็ด แปด เก้า จนถึงหน้าที่สิบ อ่า นักเรียนทำแบบฝึกหัดตั้งแต่หน้าที่ห้าจนถึงหน้าที่สิบนะคะ เป็นแบบฝึกหัดหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ เด็กๆ อ่า สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ